ฝึกภาวนาเนี่ยนะ ลองปรับเปลี่ยน รูปแบบวิธีการดูบ้างก็ได้นะแต่รู้สึกว่ามัน ไม่ work ในขณะนั้นนะเพราะว่า สภาวะภายในนะถ้าเราฝึกต่อเนื่องเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์นะ เดี๋ยวเบาสบายเดี๋ยวบีบคั้นอัดแน่นอะไรพวกนี้ บางทีก็จะมีภาวะแปลกๆตามมาเช่นปวดเนื้อปวดตัว เหมือนไม่สบายมีอาการท้องเสียรุนแรงนะ ที่ถ่ายเป็นสิบรอบ แต่จะสังเกตได้ว่ามันไม่เหนื่อยไม่เพลีย นะพวกนี้เป็นสภาวะได้ทั้งนั้นนะ มันเวลาเจอ เวลาเราปฏิบัติภาวนาให้เฝ้าสังเกตดู นะ เวลานั่งสมาธิมีสภาวะอย่างไร นะเราอยู่ๆมันก็ท้องเสียขึ้นมา สภาพจิตเป็นอย่างไรอะไรมันจะเกี่ยวโยงกันทั้งหมดนะ หรือเวลาที่มันปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยสภาพจิตเป็นยังไง นะ อาการของกายของใจเนี่ยมัน แสดงออกถึง ตัวสภาวะญาณที่มันเกิดขึ้นนะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ จิตที่มันเป็นกลางต่ออารมณ์มากขึ้นมากขึ้นนะ มันอาจจะมีความสงสัยแทรกเข้ามานะ เอ๊ะเป็นอะไร ไม่สบายจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ นะแต่พอสังเกตดูก็จะเห็นว่าอ๋อเป็นแค่เพียงสภาวะ หรือบางทีก็เป็นแค่เพียง วิบากของขันธ์นะคือผลแห่งกรรมเก่าที่ ตามส่งผลอยู่ต่อขันธ์นี้นะ นะถ้าใจเราไม่ไป ขัดข้องวุ่นวาย นะเราก็เห็นเองว่านะปล่อยให้เขาทำงานของเขาไปใช้หนี้กรรมของเขาไป นะ พอใจไม่ไปเกี่ยวข้องเป็นกลางอยู่รู้อยู่ อยู่เหนือมันได้เนี่ยก็แปลว่าเราไม่ไปต่อยอดกรรมให้กับมันแค่นั้นเอง นะอันนี้ไปสังเกต มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากนะเวลาเราภาวนาเนี่ย ถึงบอกว่าให้ ช่วยกันเป็นนักวิจัยธรรม อย่าแค่เป็นนักปฏิบัตินะ อย่าแค่นักนั่งหลับหูหลับตา พอให้รอดไปวันไม่ใช่แค่นั้น แต่ให้สังเกต พินิจพิจารณา เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้นะมามันสงสัยกันมา ลองน้อมเข้าไปดู นะดูสาเหตุของมันคืออะไร นะ แต่สาเหตุจะไปหาข้างนอกนะ หาว่าเพราะคนโน้นเพราะคนนี้เพราะป่วยเป็นโรคโน้นโรคนี้ทางนี้มันจะวุ่นวายลำไร แต่ให้ดูสาเหตุจาก นะกุศลอกุศลนี่มันทำงานอยู่ในขณะนั้น นะไปสังเกตอย่างเงี้ยบ่อยๆ นะแล้วปัญญาเขาก็จะทำงานของเขาไปเรื่อยๆนะสภาพจิตจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่า มันพูดง่ายแต่ว่ามันเข้าใจได้ยากจริงๆนะ นะคนที่สภาวะก้าวหน้าเดินหน้าได้ดีเนี่ย เห็นทุกข์ชัดขึ้นชัดขึ้นอย่างเงี้ยนะสภาวะสุขแทบจะไม่เหลือให้เห็นเลยนะ นะมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นนะแต่ว่าจิตจะเป็นทุกข์น้อยลงสภาวะทุกข์ ปรากฏชัดขึ้นจิตเป็นทุกข์น้อยลงไปเรื่อยๆ นะจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าร่างกายทุกข์จิตก็ทุกข์ไปหมดนะวุ่นวายหมดนี่แปลว่ามันยังไม่ใช่ นะปัญญามันยังไม่เกิดแค่นั้นเอง นะ พอเห็นทุกข์บ่อยๆเห็นทุกข์บ่อยๆก็เข้าใจโลกขึ้นมาอ๋อโลกมัน หมุนวนไปตามกระแสของทุกข์อยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะท่าน ตัวธาตุขันธ์นี่ก็หมุนไปตามกระแสของ ของทุกข์เหล่านี้นะของไตรลักษณ์เนี่ยนะ แต่ใจต้องทวนกระแสนะ ต้องไม่ตามกระแสนี้ต้องทวนกระแส นะยิ่งกายทุกข์ใจก็ทุกข์น้อยลงไปเรื่อยๆนะ นะนี่ไม่ต้องพูดถึงไอ้ความเจ็บไข้ได้ป่วยปกติที่เราเป็นกันเนี่ย นะมันจะเห็นได้เลยว่าอ๋อนี่มันเรื่องปกติธรรมดา นะมันแทบจะไม่วุ่นวายอะไรไปกับมันเลยอย่างเงี้ยนะแต่ว่า ทางกายก็ทุกข์ของมันไปตามเรื่อง ถ้าพ่อสังเกตสำรวจตรวจสอบดูอยู่บ่อยๆต่อเนื่องเนืองๆไปเนี่ยมันจะทำให้ ปัญญาเกิดนะความฉลาด ของใจเนี่ยมันเกิดขึ้น ปัญญามันก็เกิดกับใจนั่นแหละไม่ได้แยกเป็นส่วนไปต่างหากนะ นะพอสติหรือปัญญาเขาทำงานเนี่ย นะ ใจหรือจิตเนี่ยก็ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นฉลาดที่จะ อยู่กับธาตุกับขันธ์เนี่ย ฉลาดที่จะยอมรับความเป็นจริง ที่มันปรากฏขึ้นเฉพาะหน้านี้ได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเอง นะให้ไปสังเกตดูอย่างเงี้ยมันจะทำให้ เราไม่ไปติดข้องติดขัดอยู่กับสภาวะไหนทั้งนั้นนะ นะตอนนี้คนภาวนาใหม่นี่แน่นอนนะ มันจะไปติดอยู่นั่นแหละมันจะวุ่นวายร่ำไรสงสัย ทุกข์ร้อนกระวนกระวายไปกับมันอยู่อย่างนั้นแหละนะ นะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ หลีกหนีไม่ได้นะยังไงก็ต้องได้เรียนรู้อย่างนี้นะ พอใจไปยุ่งกับมันแล้วสภาพกายเป็นยังไงนะ พอใจไม่ยุ่งกับมันแล้วร่างกายเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆสังเกตเห็นชัดเจนขึ้นมาเองอ๋อ แล้วต่อไปมันก็จะค่อยวางใจกับทุกสภาวะได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติ นะการมาสำรวจตรวจสอบดูตัวเองเนืองๆอย่างต่อเนื่องเนี่ย นะ ก็จะ ค่อยๆพัฒนาภายในไปเรื่อยๆนะ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีลเรื่องของสมาธิเรื่องของปัญญา นะโดยเฉพาะ ตอนปฏิบัติใหม่ๆบางคนก็สงบดี นั่งสมาธิแล้วก็สงบสบายอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เริ่มปรากฏ ความทุกข์ให้เห็นชัดขึ้นชัดขึ้นนะ เห็นความเกิดความดับ ความเปลี่ยนแปลงภายในเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะพอถึงจุดหนึ่งแล้วก็ทุกข์ล้วนๆแล้วทีนี้มันไม่ได้มีสุขอยู่ตรงไหนสักที่ นะทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปจริงๆนะเวลาเราภาวนาไป นะ เดี๋ยวกายทุกข์เดี๋ยวก็ใจทุกข์ นะแต่มันจะมีตัวผู้รู้ตัวสังเกตอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ไปทุกข์กับมันแค่นั้นเอง นะมันจะเห็นอาการของใจที่เข้าไปยึดขันธ์เนี่ยนะ เผลอหน่อยก็เข้าไปยึดอีกแล้วนะเอ๊ะเราเป็นอะไรเราป่วยเป็นโรคอะไรจะตายไหม แล้วก็ดึงย้อนไปหาสตอรี่มาประกอบแล้วเอ๊ะพ่อเราเคยป่วยเป็นอย่างนี้เอ๊ะนี่มันเป็นพันธุกรรมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แม่เราเคยเป็นโรคนี้มาเนี่ย เป็นพันธุกรรมไหมอะไรเงี้ยนะ นะมันก็จะไปดึงโยงหาเรื่องหาราวมาตอบคำถามตัวเอง พอรู้ทันก็ตัดความคิดนั้นไปนะ เห็นสภาวะทุกข์ทางกายที่ปรากฏอยู่ แต่ใจเบาขึ้นอะไรเงี้ยนะมันจะค่อยๆชัดขึ้นอย่างนี้ แต่ทุกคนนะต้องผ่านเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นแหละนะเวลาเราภาวนานะ นะยังไงก็ต้องเจอ แต่ถ้าไม่เจอทุกข์นะ ประหลาด นะ ยังไงก็ต้องเจอ เจอทุกข์จะอยู่กับทุกข์ได้ยังไงเนี่ย เจอทุกข์จะวางใจกับทุกข์ยังไงไม่ใจเป็นทุกข์ไปด้วยนะอันนี้เป็นเรื่องที่ นักภาวนาทุกคนจะต้องผ่านประสบการณ์นี้ทั้งนั้น นะจนกระทั่งมันจะปวดจะเมื่อยจะเป็นอะไรก็ไม่ค่อยจะวุ่นวายอะไรกับมันสักเท่าไหร่ ปล่อยเขาทำงานไป พอเห็นแล้วว่ามันเป็นธรรมดาของชีวิตนะตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่เนี่ยมันก็ยังมีทุกข์เหล่านี้อยู่นะโดยเฉพาะทุกข์ทางกายนะ แต่ทุกข์ทางใจนี่ต่อให้ตายจากโลกนี้ไปนะมันก็ยังมีอยู่ของมันอยู่อย่างนั้นนะถ้ายังไม่ ดับกิเลสทั้งหมดได้นะ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นกฎธรรมชาติเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราเข้าไปเห็นแล้วก็ฝึกใจให้ยอมรับนะความเป็นธรรมชาติของสรรพสิ่งทั้งหลายได้ มันเป็นหนึ่งเดียวนะไม่มีนอกไม่มีในนะภายนอกเปลี่ยนแปลงเกิดดับยังไงภายในก็เป็นอย่างนี้นะ อันนี้มันอยู่นอกกรอบของตัวสมมติบัญญัติทั้งหมดละที่เรา ปฏิบัติอยู่เนี่ยนะ นี่ถ้าเราไปติดคิดให้มันอยู่อย่างนี้นะ มันก็จะลงไปปรุงแต่งเรื่องของสมมุติอยู่อย่างนั้นแหละนะมันไม่เข้าใจเรื่องของปรมัตถ์นะ นะแต่ถ้าเกิดว่ารู้เท่าทันอยู่ เนี่ยมันจะเห็นปรมัตถ์ชัดขึ้นแล้วอ๋อไม่มีอะไรเลยมีแต่จิตเจตสิกรูป ทำงานอยู่นะมีแต่รูปแต่นามนี่ที่มันทำงานอยู่โดยธรรมชาติของมัน ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านั้น นะไม่มีถูกไม่มีผิด นะแต่ว่าแล้วไม่มี ดีไม่มีชั่วอะไรด้วยซ้ำไปนะมันมีแต่ นะธรรมชาติของจิตเจตสิกที่ทำงานตามเหตุตามปัจจัยของมันอยู่ตลอดเวลา นะดีชั่วดำขาวถูกผิดมีแต่เราสมมติให้มันทั้งนั้นแหละ นะตั้งชื่อเรียกมันแค่นั้นเองนะพระเจ้าก็ทรงตั้งชื่อเรียกอย่างนั้นนะทรงบัญญัติขึ้นมานะ นะพอตรัสรู้แล้วก็ทรงบัญญัติ ชื่อเรียกให้มันแค่นั้นเองเพื่อให้ทำความเข้าใจ นะถ้าจิตเศร้าหมองให้เป็นอกุศลนะ ถ้าจิตผ่องใสเป็นกุศลนะอะไรเงี้ยนะ นะถ้าสภาพจิตอย่างนี้เป็นโลภะเป็นโทสะเป็นโมหะเนี่ย ทรงบัญญัติขึ้นมาเพื่อให้คนได้เรียนรู้ทำความเข้าใจได้ง่าย นะแต่เข้าจริงแล้วก็เป็นเพียงธรรมชาติทั้งหมดนั่นแหละนะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาอยู่อย่างนั้นนะอยู่ตลอดเวลา นะธรรมาคือธรรมดาธรรมดาหรือธรรมชาตินะ ธรรมชาติที่เป็นกุศลธรรมชาติที่เป็นอกุศล ธรรมชาติที่ฉลาดธรรมชาติที่มันไม่ฉลาดอย่างนี้นะ และธรรมชาติที่ไม่ใช่ทั้งกุศลและอกุศลนะ นะเพราะในธรรมชาติทั้งสามอย่างเนี่ยวนเวียนเกิดดับอยู่ต่อเนื่องเนืองๆอยู่ตลอดเวลา นะถ้าพอไปสังเกตดูบ่อยๆนะ จิตก็จะกลมกลืนเป็นธรรมชาตินะไม่แยกไม่แปลกแยกออกมา ไม่มีเขาไม่มีเรา ไม่มีเราที่เป็นมนุษย์ที่แยกส่วนออกมาต่างหากธรรมชาติอยู่อีกต่างหากไม่มีอย่างนั้น อาจจะกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกัน นะไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรทั้งนั้นนะ นะเพราะฉะนั้น จะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอะไรก็แล้วแต่พอสังเกตดูอยู่ นะมันจะ มึนจะง่วงมันจะสลึมสลือมันจะ ฟุ้งซ่านสงสัยอะไรก็ช่างมันสังเกตดูอยู่อย่างนี้แหละนะฮะ อ้าวมันง่วงก็เรื่องธรรมชาตินะ อย่าคิดว่ามันผิดปกตินะอ้าวมันฟุ้งก็เป็นเรื่องธรรมชาติ นะมันเป็นอะไรก็ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมชาติทั้งนั้นนะมันออกมาจากกายจากใจเนี่ยนะ นะ มันจะไปฝืนธรรมชาตินะแต่ก็ ไม่ใช่ไปจมอยู่กับธรรมชาติพวกนั้นนะ นะสังเกตดูอยู่สังเกตดูอยู่ ใหม่ๆอาจจะต้องประคับประคอง นะ แต่ว่าพอฝึกไปจน คล่องแคล่วดีแล้วเนี่ยนะมันไม่ต้องไปประคับประคองอะไรทั้งนั้น มันจะปล่อยให้ธรรมชาติเนี่ยเขาไหลรื่นทำงานไปตามปกติของเขา นะ เป็นเพียงผู้รู้ผู้ดู คอยตามสังเกตดูอยู่อย่างนั้นนะ นะ จนกระทั่งเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันไม่มีอะไรเป็นอะไร ทีนี้คำว่าไม่มีอะไรเป็นอะไรเนี่ยคือไม่มีอัตตาตัวตนอะไรของใครที่จะไปบังคับให้มันเป็นอะไรขึ้นมาได้ นะอันนี้มันจะเข้าใจในเรื่องของอนัตตาอนัตตาหรือสุญญตาสุญญตาเนี่ยมากขึ้น เอง โดยธรรมชาติของเขานะ มันยากนะกว่าจะเข้าใจได้เนี่ยนะบางคนอาจจะใช้เวลาหลายชาติ นะ แต่ว่ามันก็ทุกคนที่เขาปฏิบัติแล้วประสบผลสำเร็จเนี่ย ล้วนแล้วแต่เขาฝึกกันมาเป็นยาวนานกันแล้วทั้งนั้นนะนะ ตั้งใจอธิษฐานจิตนะ อธิษฐานจิตอะไรคือตัวตั้งใจที่จะทำงั้นปรารถนาที่จะทำ ปรารถนาจะลงมือฝึกฝนตัวเองเนี่ยนะ นะบางคนอาจจะผ่านชีวิตการมีครอบครัวมาแล้วก็จะนะเข้าใจอะไรได้บางคนอาจจะ ประสบความสำเร็จในการฝึกภาวนาตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่นะ นะ บางคนต้องผ่านชีวิตที่ทุกข์ยากแสนเข็ญมาก่อนทุกข์สาหัสสากรรจ์ นะบางคนก็ นะเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยโดยตรงนะ นะจิตมันน้อมก็มาหามรรคผลนิพพานอยู่แล้ว นะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของ สิ่งที่เราสั่งสมมานะ นะสำนวน ที่ท่านชอบใช้ก็คือมันมีของเก่ามามากน้อยแค่ไหน อันนี้อยู่ที่ การฝึกฝนตัวเอง ที่ในอดีตที่ผ่านมาแค่นั้นเอง ท่านต้องบอกว่าอย่าไปเทียบเคียงกับใครนะ นะอย่าไปเทียบเคียงกับใครตอนนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเราก็เข้าใจอะไรในระดับหนึ่งแล้วนะ ยิ่งปฏิบัติไปยิ่งปฏิบัติไปเนี่ยมันจะค่อยๆเข้าใจชัดขึ้นไปอีกชัดขึ้นไปอีกเรื่อยๆเข้าใจวันนี้เข้าใจเดือนหน้าเข้าใจปีหน้าเนี่ยจะต่างกันละ นะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีเรื่องต้องเข้าใจอะไรสักอย่างนะ ไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรนะคือมันไม่เข้าใจไม่มีเรื่องต้องต้องไปทำความเข้าใจอะไรกับมันสักอย่างเพราะมันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วนะจิตมันยอมรับมันกลมกลืนมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างนี้นะ ทุกคนฝึกได้ทั้งนั้นนะ เพียงแต่ว่าก็เริ่มจากตรงนี้แหละนะอย่าลืมว่า นะในขณะที่เราฝึกก็ทำกุศลกรรมอย่างอื่นไปด้วยนะ อย่างกรณีของ นะบารมีสิบประการที่พระเจ้าทรงบำเพ็ญมาอย่างเงี้ยนะ สังเกตเห็นได้ว่าพระเจ้าก็ไม่ใช่เอาแค่ไปนั่งภาวนาหลับหูหลับตาอยู่อย่างเดียว นะทรงกระทำกุศลอย่างอื่นร่วมด้วย นะทานศีลเนกขัมมะ ปัญญาวิริยะอะไรพวกนี้สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาที่เราที่พระองค์ท่านทรงฝึกฝนมานะ นะ แปลว่าอะไรแปลว่ามันต้องทำกุศลทุกอย่าง ที่จะเกื้อหนุนกันให้การภาวนาเนี่ยมันดำเนินไปได้ นะไม่ต้องอะไรมากเอาเรามาสวดมนต์กันนะ นะมันบำเพ็ญบารมีอะไรอยู่เรานั่งสมาธิกันอยู่เนี่ยบำเพ็ญบารมีอะไรนะสังเกตดู บารมีมันก็ดำเนินไปด้วยกันนะ นะการกระทำกุศลนั้นยิ่งยวดเนี่ยนะบารมีมันเป็นอย่างนั้น นะมันค่อยๆสั่งสมไปนะ นะ อย่างเช่นเอาในขณะที่นั่งสมาธิอยู่ นะทานได้ให้ไหมเนี่ยไม่ใช่ทานธรรมดานะมันเป็นการสละออก นะสละความขี้เกียจขี้คร้าน ของตัวเองไม่อยากทำก็ฝืนใจทำมันอย่างนี้นะ นะศีลมีไหมนะจิตเป็นปกติตั้งมั่นดีดีไหมนะ นะ ขณะนี้มันกำลังออกจากกามอยู่ไหมนะเนกขัมมะเนี่ย นะออกจากความ คุ้นชินเดิมๆนะมาทำสิ่งใหม่ให้กับชีวิตตัวเอง นะพยายามฝึกฝนพยายามฝืนตัวเองนะ ทำอย่างต่อเนื่องเนืองๆไปอย่างเงี้ยนะ นะปัญญาเกิดขึ้นไหมในขณะนี้นะขณะที่ สังเกตดูอยู่เนี่ยนะมันเข้าใจอะไรขึ้นมาบ้างนะ มีความภาคเพียรไหมมันมีแน่นอนอยู่แล้วมันมีความอดทนไหมมันมีแน่นอนอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ มันมีความตั้งใจมั่นไหมอธิษฐานเนี่ยนะตั้งใจที่จะลงมือพัฒนาตัวเองในทุกวันทุกวันนี้นะ มีสัจจะให้กับตัวเองไหมนะตั้งใจจะนั่งครึ่งชั่วโมงก็นั่งได้ครบ ตั้งใจจะนั่งชั่วโมงนึงก็นั่งได้ครบชั่วโมงนึงอย่างนี้เป็นต้น นะเนี่ยมันกำลังสั่งสมนะสัจจะบารมี นะ มีความเมตตาต่อตัวเองนะเห็นว่าโอ้ถ้าปล่อยให้ นะเราหมุนวนไปตามกระแสของโลกไม่ยอมทวนกระแสสมั่งเนี่ยนะ เราก็จะ จมอยู่กับกองทุกข์อยู่อย่างนั้นนะมันเกิดความเมตตาให้กับตัวเอง ปรารถนาให้ตัวเองมีความสุขนะ พอตัวเองมีความสุขก็ปรารถนาให้คนอื่นก็มีความสุขเหมือนกับเราด้วยนะมันเห็นคุณค่าของความ สุขสงบภายในนี้อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็การมีอุเบกขา อุเบกขาในที่นี้ก็คือการวางใจเป็นกลาง ต่ออารมณ์ทั้งหลายนะ นะเวลาอารมณ์สุขทุกข์ชอบชังมากระทบ นะก็เป็นกลางต่อทุกอารมณ์ได้อย่างนี้นะนั่นคือตัวอุเบกขา นะถ้าเราฝึกบ่อยๆก็จะเห็นสภาวะธรรมเหล่านี้มันปรากฏ นะบารมีทั้งหลายมันก็ดำเนินไปของมันอยู่เรื่อยๆ นะวันวันนี้ถ้าเรามองจากภายนอกก็จะเห็นว่า เอ๊ะมันมีอะไรดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราที่กำลังภาวนาอยู่เรื่อยไปนะสังเกตดูเถอะ อย่างน้อยก็ความสัมพันธ์ต่อคนในครอบครัวกับเพื่อนร่วมงาน นะ มันดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น และรู้สึกมีเวลาให้กับชีวิตตัวเองมากขึ้นนะ เพราะอะไรเพราะไม่ไม่ปล่อยให้ชีวิตไหล เรื่อยเปื่อยไปตามกระแสของความอยากนะ พอมีสติสัมปชัญญะรู้ทันนะก็จะรู้สึกได้เองเอ้ยมันมีเวลา มากขึ้นมีเวลาที่จะสำรวจตรวจสอบดูตัวเองเนี่ยมากขึ้น มันไม่เสียเวลาในการคอยไปตัดสินคนอื่นเขาอย่างเงี้ยเป็นต้น นะมันจะรู้สึกว่ามันมีอะไรดีขึ้นในชีวิตนะ นะเพราะว่าเมื่อจิตเป็นกุศลอยู่บ่อยๆนะผลแห่งกุศลก็ทำงานตามปกติของเขานะ นะกุศลวิบากก็ส่งผลอย่างเงี้ยนะเอ๊ะชีวิตประสบความสำเร็จ เร็วขึ้นนะ นะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนรอบข้างมากขึ้นอะไรเงี้ย นะมันก็เกิดมาจากพฤติกรรมที่ดีของเรานั่นแหละพอ จิตมันดีมันก็ทำดีพูดดีนะพอ ทำสิ่งดีๆคนอื่นก็เป็นที่รักของคนอื่นนี่เป็นต้นนะมันส่งผลต่อเนื่องกันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา มันอาจจะไม่ได้เห็นมันผลเป็นรูปธรรมอย่างที่เราอยากให้อยากเห็นนะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะ นะ หรือต้อง success อย่างรวดเร็วนะร่ำรวยขึ้นมาฉับพลันทันทีอย่างที่ นะเรา จะเคยได้ยินได้ฟังจากบรรดาสายมูทั้งหลายเขาทำกันอยู่นะ นะอ๋อพอไปบูชาอย่างนี้แล้วก็มีงานเข้ามานะดีลอะไรที่ นะมี การลงทุนสูงๆแล้วประสบความสำเร็จร่ำรวยขึ้นมาฉับพลันทันทีอะไรมันจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอก นะมันจะค่อยดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันเริ่มมาจากใจที่ดีของเราเนี่ยมันไม่ได้ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ไหน นะพอใจเราดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะ ถูกดึงดูดเข้ามาเองโดยธรรมชาติของมัน นะเรามามักจะได้ยินเรื่องของพลังจักรวาล เรื่องของอะไรก็ตามที่มันจะไปดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาที่จริงแล้วไม่มีเรื่องอะไรก็เรื่องจากเริ่มต้นจากใจที่มันดีของเรานี่แหละ นะ อย่าลืมว่าใจนั้นเป็นประธานทุกสิ่งนะ ถ้าใจเราดีซะอย่างเดียวนะถ้าใจเราวางเป็นปล่อยเป็นสละออกเป็นอะไรเงี้ย โดยสิ่งที่ดีๆทั้งหลายมันจะย้อนกลับเข้ามาเอง นะอันนี้เป็นธรรมชาติ นะไปดูเอาสังเกตเอาแล้วจะเข้าใจขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทวัดกัน